คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่น้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Wild Bounty Showdown นะคะ หรือว่าเกมการดวลรากค่าหัวสุดวายนะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ Y นะ เป็นรูปผู้หญิงเลยคาวบอยสาวนะ เอ่อต่อไปสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปก้อนทอง ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปคาวบอยนะ ตามด้วยกระบอกเนาะ หมวก ขวด เอ เค คิว เจ นะคะ ตามลำดับเลยนะ ข้างบนมันจะเป็นลักษณะของตัวคูณนะ บนหัว เอ่อ บนข้างบนอะมีคูณสูงสุดถึง คูณพันยี่เอ่อยี่สิบสี่เลย เริ่มต้นด้วยคูณหนึ่งเนาะ scatter ลงสามตัวเข้าฟรีนะ เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาสู้กับเกมคาวบอยประมาณ สามหมื่น เลยนะ เออ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน เออ มา โอ้ มือ มือลั่น มือลั่นทุกคน เออ จ่ายสวยเฉย มีตัวจ่ายต่อเคแถวสอง โอ้ มือลั่นนะเนี่ยทุกคน <laughs> bet ยี่ ตอนแรกจะเพิ่ม bet มานะขอปั่นก่อนละกัน ขอเริ่มด้วย bet ร้อยเลย สามสิบหมุนค่ะ ลุย ดูดิวันนี้จะรอดหรือเปล่า เออ มาเดี๋ยววันนี้ลองซื้อให้ดูด้วยนะ ชึบชึบ จัดปุยลุยไป ถ้าใครอยากเห็นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ขอแนทเข้าไว้ได้นะ ในใต้คอมเมนต์เนี่ยนะ เฮ้ยมา ยี่สิบสามหมุนสุดท้ายคาวบอยแถวสามมาหรือเปล่า ไม่มา มีใครเคยได้คูณสูงสุดถึงคูณเท่าไหร่เอามาขิงกันได้นะ เออ ส่วนตัวแนทเคยได้แตกแสนนะ เคยแตกแสนเกมนี้มาแล้วนะ ได้สูงสุดถึงคูณสามสอง มันไม่สูงสุดหรอก แต่ว่าคูณสามสองแล้วก็คาวบอยเต็มจอ ดอกเดียวจ่ายเป็นแสนเลยทุกคน เออ bet สูงด้วย น่าจะปั่นเข้าฟรีมั้งตอนนั้นอะ น่าจะไม่ น่า น่าจะ bet ไม่สองร้อยก็สี่ร้อยนี่แหละ โอเค คาวบอยจ่ายสวยค่ะ คิวแถวหนึ่ง มันมาแถวสองนะ จบเลย คาวบอย คาวบอยเข้าใจคิวจ่ายต่อ คาวบอยจ่ายเลยแบบนี้ สวยค่ะ โอ้ จ่ายยันแถวหลัง สองพันนะดอกนี้ เลิศ โอ้ big win มาเลยนะ สองพันเก้าสิบ โอเค ถือว่าสวยป่ะ จบไปแล้ว bet ร้อย ไป bet ร้อยยี่สิบต่อเลยค่ะ ลุย มีวาย มีตัวจ่ายต่อมุ้ย ไม่มี เออก็บอกแถวสามวิสวยคาวบอยได้ ขวด มา ตอนนี้กำไรพันหนึ่งแล้วนะ เออ มีกำไรแล้ว คาวบอยแถวหนึ่ง โอ้โห ไม่ลงเลย ช่องต้องเยอะต้องแยะเนาะ คาวบอยหนึ่งเคสอง คาวบอยมาแถวสองเฉย scatter มาสองตัวนะ ต้องสามตัวเนาะ ใช้สามตัวในการเข้าฟรีเกมนะ ตอนนี้ bet ค่อนข้างสูงแล้ว เออ ถ้าเข้าฟรีนี่มีรุ้น ชึบชึบชึบสิบห้าหมุนสุดท้ายมี Y นะแถวสามลุ้นแถวหน้าเหมือนกัน K ได้ลุ้นอะไรเอ่ย J แถวสองมาไม่ไม่มา ช่องน้อย ช่องสองช่อง K หนึ่งคาร์บอยสองไอ้ K มาแถวสองอีก สวยมี Y สองแถวหน้าเหมือนกันจ่าย K จ่ายต่อ Q หนึ่ง บ่มาเด้ ชึบชึบมันจ่ายนอกดีอยู่นะเออยังแบบขนาดปั่น bet สูงยังทุนยังลดไม่ค่อยลดเลยอะ โอเคสามหมุนสุดท้ายนะคะคาวบอยหนึ่ง K สอง ไม่มาเลยสองหมุนปะเพิ่ม bet ค่ะ ไปต่อกันที่ bet ร้อยหกสิบนะคะสามสิบหมุน ลุย ชึบชึบ Q แถวหนึ่งสวยมากต่อไปคูณสี่แล้ว โอเคก็บอกใจต่อขอ A แถวหนึ่งไม่ก็ K เอ้ย ไม่มานะ ไม่งั้นไหลสวยเลย คาวบอยสาม J หนึ่งสวยมากโอ้ยจ่ายยันแถวหลังนะ โอ้ Y น่าจะมาอยู่แถวสามเนาะไม่งั้นคาวบอยจ่ายต่อเลยอะ ชึบชึบชึบมี Y เออ K หนึ่งหมวกสอง มันชอบมาลงแถวเดียวกันเนาะอยู่กันเป็นแบบว่ากระจุกกระจุก สิบเก้าหมุนอ๋อ K แถวหนึ่ง ไอ้ยา ว่ามาเด J มาไหม อุ้ยหายไปใส่โอเค Y สวยสองแถวหน้าเออ J ได้ A แถวสอง สีเหลืองเหลืองไม่มา J หนึ่ง J หนึ่ง K สอง โอ้ my god โหคาวบอยลืมเลย ต้องลุ้นให้มันมาแบบตอนคูณสูงๆอะคาวบอยบอกเลย แตกเป็นตัวที่แพงที่สุดเลยนะของเกมนี้ ชึบชึบสี่หมุนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวไป bet ต่อไป bet สองร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ชึบอุ้ย J มาแถวสาม ใช่เลย bet สองร้อยนะ ไปกัน ปึ๊บ โอ้โห ว้าวรัวๆ J โอ้อยากได้อ่ะ J เยอะมาก ชึบชึบชึบยี่สิบเอ็ดหมุนสุดท้ายเฮ้ย scatter ค่ะตัวเดียวทุกคน bet สองร้อยลงหรือเปล่าขอก้อนทองหน่อยที่รัก ก้อนทองลงซะดีๆไม่ลงนะ เฮ้ยไปอยู่ไหนนะเสียดายอ่ะถ้าซื้อนี่ไม้ ไม้เท่าไหร่เนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ bet สองร้อยน่ะ สิบหกหมุนสุดท้ายค่ะไม้หมื่นกว่าด้วย โอ้มันมาสองตัวตัวที่สามอยู่หายไปไหนนะ จะปั่นเข้า free game ได้หรือเปล่า ใกล้แล้วใกล้แล้วมันมาสองตัวแล้วตัวที่สามใกล้ลงแล้วทุกคน แต่ต้องลงทีเดียวสามตัวนะไม่เอานะแบบลงสองแล้วมาลงหนึ่งอะ <laughs> เออ เออเอแถวหนึ่งคาวบอยหนึ่งก็ได้ไม่มาเลย ป่ะ bet สองร้อยสี่สิบต่อค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าดูทรงแล้วมัน อุ้ย โอเคสวยค่ะ เข้า free game แล้ว bet สองร้อยสี่สิบทุกคน โอ้ my god ถ้าซื้อไม้เท่าไหร่คะนี่ เออ มาลุ้นกันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะ ถ้าจ่ายปุ๊บหนีเลย เลิกเลยนะ วันนี้ทุนประมาณสามหมื่น โอเคคิวสวย ขอสองเท่าหน้าเหมือนกันหน่อยค่ะ โอเคขวดเลิศ หูห้าพันเจ็ดเอาเรื่อง โอ้หมายก็แตกแล้วนะ ไหลไปถึงคูณสามสิบสองเลย ดอกนี้ห้าพันแปดห้าสิบหก เออกำไรต้องมานะ เคจ่ายสวยมาก ลุ้นอะไรวะเนี่ย ลายแปลกๆนะ โอ้ได้มาแปดพันแล้วทุกคน อันนี้ว่าวค่ะเหลือหกหมุนนะ เริ่มต้นด้วยคูณแปดเลยใน free game J แถวสามหมวกหนึ่ง J เอ่อคาวบอย หมวกสวยค่ะ J สามคาวบอยสามอู้สวยคาวบอยคูณสามสองดอกนี้หมื่นกว่า โอ้โห สวยมาก อือหือมีใครให้มากกว่านี้ไหม super mega หมื่นสี่หกร้อยแปดสิบแปด โอเคกำไรค่ะกำไรเนาะเนาะ ยังไงต่อ อุ้ยอย่าเพิ่งว่าวหมวกจ่ายขอ K แถวหนึ่ง K แถวหนึ่งไม่ก็ตัวเหมือนกัน โอ้โห เสียดาย เออ J สวยขอ Q แถวสองหมวกแถวหนึ่ง เออ A สวยมาก เอออย่าจ่ายต่อหรือเปล่านี่ถ้า Q มาแถวสองนะสวยเลย ชึบชึบชึบโอเค มี Y ขวดจ่ายต่อนะ ขวดจ่ายต่อคูณสิบหกดอกนี้สองหมื่นสาม เลิศ โอ้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้โหคาวบอยทำถึงมากค่ะวันนี้ เออ จ่ายแบบจึ้งมาก โอ้ว่าดอกที่เราจ่ายสวยดอกนี้จ่ายสวยกว่าค่ะ super mega สองหมื่นสี่ เอาสิ เออ แต่โคตรสวย โอเค หมุนสุดท้ายว่าวหรือเปล่า เออ เอ็มไม่ว่าวนะ สองข้างหน้าเหมือนกัน อือหือไม่เป็นไรค่ะกำไรเกือบ เออ แต่มาเกือบห้าหมื่นทุกคนสี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าห้าสิบหกนะ รางวัลรวมเกือบห้าหมื่น โอเคกำไรค่ะ ออกเลิกเลย เลิกเลยนะ วันนี้ก็พกทุนมาประมาณสามหมื่นเนาะทุกคนกำไรสามหมื่นแปด เออ เอาสิคาวบอยทำโคตรถึงของค่าย พี จี นะ หรือว่าชื่อเกม Wild Bounty Showdown นะ เออเกมลูกรักของใครหลายคนนะก็เล่นบ่อยนะเกมนี้ ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะคะ วันนี้ขอตาเอ่อขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ